ไม่มีอะไรดีกว่าการออกไปเที่ยวกับเพื่อนซี และคืนนี้มีแต่เรื่องเมามันๆ โอ้ ดูเหมือนลิปเธอไปติดตรงนั้นหมดแล้ว นี่ได้เอาลิปสำรองมาไหม อุ๊ย ไม่ต้องห่วง ฉันมีสีที่เหมาะกับเธอ ไม่ไม่ฉันมีที่ดีกว่านี้อีก เห็นไหม เอาช้อนและลิปสติกที่คุณชอบมา หมุนลิปขึ้นมาหน่อย หั่นส่วนบนใส่ในช้อน อังไฟใต้ช้อนให้ละลาย เอาตลับเล็กๆแบบนี้มา และเทลิปที่ละลายลงไป แล้วเอาวาสลีนมาผสม แค่นิดหน่อยก็พอแล้ว เมื่อผสมกันแล้วควรออกมาเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สำหรับเคสมือถือ ทากาวร้อนตรงกลาง และเอาตลับมาติด ตอนนี้คุณก็มีลิปแบบพกพาแล้ว แค่นี้การเติมปากก็ง่ายสุดๆ ดูดีขึ้นมาเลยว่าไหม สีเนี้ย perfect สำหรับการไปลิปกลอส สาวๆอย่างเราเตรียมพร้อมเสมอ ถึงจะเป็นนัดกับเพื่อนก็ตาม แน่นอนอยู่แล้ว ทำไมเรืองี่เง่านี่ถึงจมตลอดเลยอะ สองคนนั้นควรได้อยู่ด้วยกัน ฉันใช้ทิชชู่หมดแล้ว เนี่ยฉันถึงต้องมีกล่องสำรองไว้ไง ฉันจะได้พบกับความรักบริสุทธิ์แบบนั้นบ้างไหม โอ้โห นี่ฉันทำรกสุดๆไปเลยแฮะ ฉันว่าฉันต้องใช้ระบบใหม่ละ ยางรัดผม มาสองกล่องนี้เข้าด้วยกัน เหมือนฉันมีถังขยะ built-in เลย เรียบร้อย ถึงไหนแล้วนะ โอ้ ร้องไห้ฟูมฟายใช่ไหม <laughs> อย่าทำตกนะ อย่าตกนะ ไม่หล่นแฮะ ต้องเริ่มต้นดีๆหน่อย ใช่เลย ค่อยๆ นั่นแหละดี สวยงาม แล้วก็ต่อด้วย เราต้องมีขนตางอนเด้ง เห็นเวทมนต์นี้หรือเปล่า ต่อไปล่ะ ต้องไม่ลืมทาปากด้วย นี่ใช่ไหมลิปสีใหม่ที่ต้องมี จือปากมาเลยค่ะ อย่าลืมฉีดน้ำหอมกลิ่นประจำตัวด้วย เป๊ะ เรื่องผมก็ลืมไม่ได้เลย หรือฉันจะลืมจริงๆนะ ฉันออกไปสภาพนี้ไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าความร้อนจะช่วยได้หรือเปล่า แย่กว่าเดิมอีก ฉันเหมือนสิงโตขี้โมโหเลย มาลองกันเลย โอเค เอ้ย มันฟูขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ลองแล้ว ผมเธอไปโดนอะไรมาน่ะ ถือนี่ไว้แป๊บนึงสิ ฉันขอกินสลัดก่อนนะ เอาหน่อยไหม น้ำ apple cider ใช่แล้ว รินมาลงบนผมของเพื่อนๆ แล้วนวดๆเหมือนกับแชมพู มันจะช่วยให้ผมนุ่มลื่นเลยล่ะ แล้วสำหรับอุปกรณ์ทำผมแปลกๆพวกนั้น น้ำแอปเปิลคงทำตกใจสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ ดูสิผมนุ่มสวยขนาดไหน ใช่แล้ว ฉันเป็นผู้กู้วิกฤตผมเสีย โอเค ไว้เจอกันนะ แก้ผมเสียได้ด้วยเจ้านี่เหรอ อืม ข้อสอบนี่ยากกว่าที่คิดนะ แถมน่าเบื่อมากกว่าด้วย คืนนี้มีปาร์ตี้เหรอ อู้แต่ลิลลี่ไม่พร้อมปาร์ตี้เลย อะไรเหรอ ไม่พร้อมสุดๆ แต่บางทีถ้าได้ความช่วยเหลือสักหน่อย เบลล่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ถึงเวลาแปลงโฉมแล้วลิลลี่ มาเริ่มที่หน้าของเธอก่อน นี่ฉันจับพิซซ่ามันเยิ้มเหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ว่าต้องยังไง มาเริ่มกันเลย อย่าดูถูกพลังของการ contour หน้าฉันนะ เพิ่มกระนิดหน่อย ลุคใหม่เธอดูเป็นไงบ้าง เกือบลืมทำผมเธอไปเลย คิดก่อนนะ ฉันรู้แล้ว มวยผมยุ่งๆนี่เชยไปละ ฉันว่าถักเปียดีกว่า เริ่มถักจากผมใกล้ๆหู แล้วพอถักมาถึงตรงนี้ ก็รูดผมขึ้นไป ดึงอ้อมมาด้านหลังนิดหน่อย แล้วยึดเอาไว้ด้วยคลิปหนีบผม แล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง Perfect นี่สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ลืมเรื่องสอบไปได้เลย เธอทำได้ยังไงน่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว พวกเรารีบไปกันดีกว่า ฉันชอบเพลงนี้จัง โอ้เจนนิเฟอร์กับเพลงที่เธอชอบ เธอควรได้ยินจังหวะของท่อนนี้นะ แถมหมากฝรั่งก็อร่อยด้วย เป่าซะ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นหมากฝรั่งติดผมเอวา ฉันทำไงดีอะโอเค ฉันควรค่อยๆเอาออกอย่างระวัง เธอจะได้ไม่รู้ตัว ถ้ามองอยู่ ทำเฉยไว้ โอ้ไม่ เธอเกาหัวตัวเอง เดี๋ยวอาจจะโดนหมากฝรั่ง โอ้ขอบคุณพระเจ้าเธอไม่โดนมัน เฮ้ยเกือบแล้ว โอเค ถึงเวลาเอาหมากฝรั่งออกจากผมเธออีกครั้งละ มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิ เดี๋ยว เดี๋ยว เครื่องดื่มนี้อาจเป็นทางออก นี่คือก้อนน้ำแข็งที่ฉันใส่ในแก้วเพื่อให้น้ำเย็น ไงเจ้าน้ำแข็งสุดพิเศษ แกอาจจะช่วยผมเพื่อนฉันได้ ฉันจะค่อยๆวางก้อนน้ำแข็งลงบนหมากฝรั่ง เยี่ยม ทีนี้หมากฝรั่งก็เย็นพอจะเอาออกโดยไม่ติดแล้ว โอ้ขอบคุณพระเจ้า ฉันเอาออกจากผมได้โดยที่เธอไม่รู้ แล้วฉันก็ได้หมากฝรั่งคืนมาด้วย เอไม่ดีกว่า ทิ้งมันไว้ตรงนั้นก่อนละกัน เอวาไม่สังเกตเห็นเลย ฉันเหมือนนินจาลอกหมากฝรั่งเลยอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น เฮ้อ เขานี่น่าขยะแขยงจัง เหลือเชื่อเลย ขนมมาหาเจคสิ เจคหยุดนะ เอามือออกไปห่างๆเลย โอ้ดูซิว่าเธอใช้มือใหญ่ๆทำอะไรลงไป พอกันที ได้ ช่างเหอะ ฉันต้องหาวิธีก่อนที่เจคจะทำขนมหักหมด ฉันจะใช้กระป๋องเปล่าเจาะออกเป็นร่องเล็กๆข้างใน คราวนี้ต้องใช้ฝาขวดและปืนกาว บีบกาวร้อนลงบนฝาขวด บีบกาวร้อนลงบนฝาขวด พอกาวอยู่ในฝาแล้วก็ต้องใช้ไม้แท่ง ติดเข้าไปตรงกลางแล้วปล่อยให้แห้ง ตอนนี้ฉันต้องใช้ฝาปิดพลาสติกด้านบน เติมกาวร้อนอีก บีบกาวตรงกลางฝา ตอนนี้ก็ติดไม้ลงกับแถบกาวร้อน perfect มาถึงขั้นตอนต่อไป นำฝาเลื่อนด้ายเข้าไปภายในกล่อง หมุนฝาแล้วเลื่อนกลับลงไปที่ด้านล่างของกล่อง ทีนี้เราก็เติมขนมลงไปได้ เสร็จแล้ว อืม ขนาดเศษๆยังอร่อยเลย เธอเอาขนมมาเพิ่มเหรอ เดี๋ยวสิ อย่าเอามือล้วงลงไปในนั้น ฉันสร้างอะไรล้ำๆขึ้นมาด้วยแหละ ก็แค่เลื่อนขึ้นมา โอ้โห เคทยังกับมีเวทมนต์เลยเธอ ฉันรู้ กินได้เลย ไม่รังเกียจนะถ้าฉันจะทำ อยากได้ขนมไหมเคท อยากสิ งั้นคราวนี้ดูหนังกันต่อเถอะ โห เท็ดดี้ทัมกินส์ หนังเรื่องนี้น่ากลัวจัง โอ้พระเจ้า เธอไม่ต้องดูเรื่องนี้ต่อก็ได้นะเท็ดเวิร์ด โอ้ท้องว่างไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกัน โยเกิร์ตช่วยได้นะ นึกออกแล้ว ขยับไปหน่อยเท็ดเวิร์ด อู้รสโปรดของฉันเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันลืมช้อนไว้ในครัว ใช้นิ้วแทนได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ อี ฉันก็แค่ต้องใช้ช้อนอ่ะ หวัดดี ปีศาจ ช่วยด้วยเท็ดเวิร์ด โอ้ นุ่มจัง จึงอ้าโห ตอนนี้ก็ไม่มีทั้งเท็ดเวิร์ดทั้งช้อน หิวมากเลย แล้วเลียทีละนิดไม่อิ่มแน่อ๋อฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันก็แค่พับเป็นครึ่ง แล้วก็คลี่ออก ใช้แค่ครึ่งเดียว และพับครึ่งนั้นเข้าไปที่รอยพับตรงกลาง ทำเหมือนอีกข้าง แล้วฉันก็จะพับปลายอีก ต้องแน่ใจนะว่ามันแน่นดีแล้ว ฉันแทน ช้อน นี่ต้องได้ผลแน่ ได้เวลากินโยเกิร์ต yes อร่อยมากเลย คำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่งนะ อืม เจ้าปีศาจยังอยู่ไหมนะ ใช่แล้ว โอ้ โยเกิร์ต เอาไปเลย เท็ดเวิร์ด ฉันคิดถึงเธอ ดุง